ใจเย็นๆรอบนี้ละข่อยสิรอให้เจ้าไอ้จนทนได้บ่ เออคันไอ้คุยไงทนได้บ่บัดนี้ ได้คือเก่าว่าท่านว่าเอ้ยเจ้าก็ได้ฮึ อาเชิญผู้พันครับเชิญผู้พันและทีมงานครับขึ้นมาพบกับพี่น้องบ้านเฮา อืม อืม ผู้พันโอ้ยเนาะ นั่นเจ้าสีทางไปใส่ก่อนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ข่อยรายงานกับผู้พันทุกบาทก่อนเอา อันนี้อันนี้กาดป่ะครับกาดครับ
กาดกาด
กาด ผักกาด
บ่ต่างกันครับ
ว่าต่างกันมาไหน ผู้พันครับเดี๋ยวก่อนจะไปขอขออนุญาตก็ต้องมีการรายงานตัวเนาะ เอารายงาน
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Yes sir วันนี้ดีใจร้ายค่ะได้ขามฟังมาจากฟังทั้งปุ่นเนาะค่ะเนาะ เขาปิดเขาปิดชายแดนแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเห็นขามมาได้คือเก่านะคะ วันนี้ก็ดีใจร้ายอยากฟังผลงานเพลงใดขอขึ้นมาได้เลยเด้อค่ะโอ้ยหักหัวมึงเนาะ
มันเป็นยังไงก่อน
มึงก็สิยืนติดกูปานนั้นเนาะสิงกูซะเนาะยับออกไปอีก
นี่เลย เขาจะเอิ้นว่ากาดเขาจะเอิ้นว่ากาด
ยับออกไปอีก โอ้ย ใส่ทั้งยันแดง้
โอ
ฟันแท่งบ่เขายิ่งบ่เขา
อันนี้บอกฟันแท่งพวกเขา
การลูกกระสุน
กองกองดาบเบิ้งกองดาบแท่งเบิ้งได้ฝาดกันเขาวะ
นักร้องนิรนามค่ะอาจารย์ค่ะ
ป้าที่พวกมาได้แบ่งไงแท้
ขอบคุณแม่ดู ขอบคุณแม่ทูด้วยนะคะ นี่นะพวกฝึกฝึกฝึกร้องเพลงให้ดอกไม้พี่น้อง ลุกขึ้นมาเต้นได้เด้อค่ะ ลงไปเขาคงไปทุกเห็นค่านักรบนิรนามแห่งสยามเมืองเอกหลับกลางดินกินก็ไม่พอให้อิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินเปื้อนละพอตายอดกลั้นเออทางเพียงลมถึงเพียงวันดาวร้อยช่างมันปล่อยสวรรค์ช่างหายขาดแฟนคู่ดวงก็นั้นเส้นได้จากสถานแก้วอย่างนิรนาม
อันนี้เกินว่าท่ากระโดดตบก่อน
สนามชายแดนแสนสนามตำรวจทหารอสลูกพ่อสยามเล่นกีฬาข้าผมส่งแทบทุกอย่างสนามของข้าเดือดสนามโลก เลือดในกายผมขาด ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากตรงนี้ นักรบนิรนาม เรื่องยังอะไรเรื่องยังเรื่องยังเรื่องยังมาแล้วไปไกลมาแล้ว เรื่องยังไง เขาไม่ปืนแน่ก็นั่น ขออย่างเดียวยังจะเหยียบตีนกูสนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพอสยามเล่นกีฬาภาคคนจนแทบทุกอย่างสนามคงคาเปรียบสนามโลก เลือกที่ตายทรงชาติไทยชุดชาติไทยคนเขาแล้วละการดังสู่สารโลก ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากตรงนี้ทุกคนนักรบนิรนาม
สาวเพื่อเผยที่ใส่ขอเสียงเลย